ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3นะคะ เด็กๆเลิกเรียนแล้วนานาไปเล่นกับเพื่อนที่จิโดกังเนาะ จิโดกังก็คืออาคารอเนกประสงค์ของหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้นะคะ โอเดจังอีไนจัง ไม่อยู่นะ สงสัยอยู่สนามเด็กเล่น นางต้องอยู่สนามเด็กเล่นที่นี่แน่เลย เดา ไม่อยู่ ไปเล่นที่ไหนเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านเข้าไปสัมภาษณ์ วิธีเด็กบ้านนอกอย่างเราต้องมาเล่นน้ำ
パパはいないから、お前からいい？ママ、あそこに書いてあるよ。ママ。
ที่นานาไม่ได้มาด้วยนะคะ บอกจะไปจิโดกังกับเพื่อน เพื่อนมาชวนไปทำการบ้านแต่ว่าจริงๆแล้วอะ นานาทำการบ้านเสร็จมาตั้งแต่โรงเรียนนะคะ นิสัยเหมือนแม่มากก็คือเป็นคนขี้เกียจ เป็นคนขี้เกียจที่ต้องขยันนะ เพราะว่า
ママ。
เราจะรีบทำหน้าที่ของเราให้มันจบๆไป แล้วก็เราจะได้มีเวลาเล่นเยอะๆอะไรอย่างงี้
ママ、あそこに書いてあるよ。ママ、ついちゃった。
大丈夫大丈夫。
ついてた。ママ、ついちゃった。
はいはいはい。はいはいはい。よし。
うん。
綺麗になった。
こにきれだった。
はい、綺麗になった。よし。
びしゃびしゃ。
เดินไม่รอเลย โอ้ย大丈夫ですか？危ないよ。
โอ้すごいね。
これ。
どこにいた？どこにいた？
遊び行ってたよ。
มาม่าไปหาที่จิโดกังไม่เห็น
なんで児童館さ
อ่ะก็บอกไปจิโดกังไม่ใช่เหรอ
ん。でもね、鈴木花ちゃん、うん、
うち？
うん、鈴木花ちゃん児童館にいなかったから
うん。
探したけど、三角公園で遊んでたから、
แล้วไปไหนต่อ
りん、
りんちゃんのうち？
児童館で遊ぼうって
うん。
言ったけど、花ちゃん行かなかったから家で待ってた。
สงสาร ไปเข้าบ้าน
ママまだかなって。
かわいそうเข้าบ้านไม่ได้น้ำสารเด็กน้อยนี่ก็
うん。
เช้าวันเสาร์ที่มีงานกีฬาสีนะคะ เดี๋ยวเช้านี้ให้นานาทานข้าวแล้วก็ต้องเดินไปโรงเรียนพร้อมกับเพื่อนๆค่ะ ส่วนพ่อแม่กับน้องจะตามไปทีหลัง
ママ着替えてよ。もっとおかしい。おにぎりより。
อันนี้แพรนะคะ อะไรครับ
そんなの。
อืม
レン君はお魚だね。
食べなさい。นารีบกินค่ะ
อุปกรณ์ที่เตรียมไปวันนี้นะคะ เก้าอี้3ร่ม เอ้ยจางกุยอ อารุเกะ เดี๋ยวเราจะเดินไปโรงเรียนพี่นานากัน
ドアあなたが好きだね。
วันนี้ฝนตก
ドアあなたが好きだね。
โก ไหลลงที่หน้าต่าง เนี่ยเดี๋ยวเลจังขึ้นป.1 เลจังก็ต้องเดินแบบนี้แหละ เดินทุกวันไปกับนานานะ นานาขึ้นป.4 เลจังขึ้นป.1 ไปดูโอเน่จังแข่งกีฬา อิกุยอ อิกุยอ
あそこがこれ書いてあるよ。
นกเขาเหรอ
ママ、あそこが書いてあるよ。
ไม่รู้ อิเตเต เหนื่อยแล้วล่ะ
今だけでしょ。
เหนื่อยแล้วล่ะ
今だけでしょ。
อารุโก
あ、あれだ。
先生は？
知らない เอาเก้าอี้เล็กมา ตูดข่อยสิลงใดบ่ล่ะ คือสิน้อยแท้ วันนี้ใส่เสื้อส้มมา กลัวลูกมองไม่เห็น <laughs> เอจัง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เตเตวะ
สวัสดีครับ もうやだ。
เลกุง
ピース。
นานา คุยนะ
探してるわけ。
โอ้ย นานาจัง
นานาจัง
ได้เต้นหนึ่งเพลงนะคะ ฝนตกลงมาหนักมากก็เลยต้องหยุด สงสารเด็กๆอ่ะอุตส่าห์ซ้อมกันแบบ อย่างเหน็ดเหนื่อย ไม่ได้โชว์เลย พอเด็กๆกลับเข้าไปนะคะ ฝนหยุดตก คุณครูก็เลยจะให้กลับมาเต้นกันอีกรอบหนึ่ง คนนี้ก็ BTS เหรอเนี่ย แม่กับเลจังขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เลจัง เลจังโกจิดา เลจัง โกจิ ฝนตกลงมาหนักมาก หนาวด้วยไม่ไหวแล้ว ให้ป๊าป๊าดูนานาแล้วก็ถ่ายวิดีโอมา ตอนนี้เดี๋ยวขอเดินกลับบ้านก่อนนะคะ หนาว ซามุยอยู่แน่ One two three four <laughs> เลยจังหนาวก็เลยเอาเสื้อไอ้นี่ให้ใส่ของมาม่า
お家に帰りたいよ。
คาร์ดิแกน ไปกลับบ้าน นี่โรงเรียนเก่านะคะ
学校行かない。
โรงเรียนเก่านะนะจัง เลยจังกดปุ่มให้มาม่าหน่อย กดปุ่มก่อน ボタン押してください。ボタン押してください。อ่ะโอเค
ママ、車だよ。イェーイ。
こちらよ。こちらよ。
キリンだから。
เหนื่อย頑張って。よいしょ。เปลี่ยนเสื้อผ้ากัน เพราะว่าไปตลาดนะคะ กลับมาก็เลยเปลี่ยน ไอจังก็หนาววันนี้ซามุยแน่
ママ、クリームシチューまだ？
มาดะเดี๋ยวมาม่าจะเริ่มทำครีมสตูนะคะ
うん。
มาจากการ์ตูนจิบลิเรื่องอะไรนะ มหัศจรรย์คนตัวจิ๋ว
してる。
みんなの写真
あ。
If she has a prevention, it means that she already one time got the COVID-19.
何洗ってるの？
知らなかったโอเคと思った。ดุเนาะ
これ綺麗。入れていいかな。
いいの？
ごめんね。
ทุกอย่างมันสุกแล้วแหละ ข้นๆประมาณนี้ก็น่าจะโอเค
ね、パパ待って。
ข้นๆประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะ
あ、
เรจังกินไหม เสร็จแล้วครีมสตูของนานาจัง เสร็จแล้วค่ะ
待って。ママが切るの？
เดี๋ยววันนี้มามาทำ
へへ
อิกาโซเมงให้กิน
ん？
อิกาโซเมง
いかいか
การที่ไม่เป็นมืออาชีพมันก็จะแตกแบบนี้
包丁死んじゃった。
ส่วนนี้นะคะที่เขาจะเอาไปทำชิโอคาไรนะคะ หมึกร้านะคะ
うわ、見て。うりさによがたこち。I love you. じゃあ帰る。何をに行かなくてはなくこう。
เดี๋ยวมาม่าจะ
ママこれ何？ママこれ何？ママこれ何？これ何？ママこれ。
ไข่ปลาหมึกลูก
そうなんだ。卵？
ママ、これ触んないようにさ。あ、ギターが塗るの。じゃあ。買ってくれた。会社。何？持ってきたよ。持ってきた、ほら。ほら。
うん。もうダメだね。
อร่อยไหมดิจัง
あのね、今日のね、宿題はね、ゆっくりお家で休むことって先生。
うん。そっかそっか、そうだよな。みんな体疲れてるはずだからな。雨降ってたし、しかもさ、雨降って濡れたでしょ、結構。
疲れてない。うん。
ね。だから、まあ、レイちゃんもそうなんだけどさ、弱い人もいれば強い人もいる。
パパは？
パパすごく風邪には弱い。すぐ風邪ひいちゃう人。
多分ママはね、すごく強い。すごく強いと思う。
ママ強いよね。うん。でも、一番、ナナちゃん強い。
甘い。美味しい。
多分、ナナが一番強いと思う。
そう？
อร่อยเนี่ย
風邪にはね。力じゃ。
パパとレイちゃん
辛い
が弱い。
わさび。
うん。
わさびだよ。気をつけて。はい、食べなさい。
4回ぐらい風になったよ、ママ。パパさ、おじちゃんと何話してたの？運動会に帰った時。
おじちゃんが今日運動会見に行ってたんだって。だから奈々ちゃん見つけたよって言ってたんだよ。奈々ちゃんが走ってるとこも見てたんだって。
よかった、負けて。
なんで
負けてよかった。
なんでだよ。
食べて。เดี๋ยววันหลังมาม่าซื้อมาลองทำดู อร่อย
โอบ้าจังโทรหาเหรอ
ううん。
ป๊าป๊าโทรไป
うん。
แล้วเปิดวิดีโอให้โอบ้าจังดูไหม
うん。
เหรอคะ
見たよ。
今日はどうだった？楽しかった？
うん。
よかったね。みんな頑張ったね。
うん。
แล้วโอบ้าจังว่าไงคะ
見たとき、
อืม
上手って言ってたよ。
上手？うん。すごいね。眠い？寝なさい。
でもひまわりちゃん持ってくるの忘れちゃう。
ลืมตุ๊กตา นอนไหมล่ะ ฝันดีนะคะ
かわいい。
伸びちゃったの？